สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
Um, we are excited to restart the collaboration with um, Rakau Foundation in Thailand, um, so that Enactus Thailand becomes the thirty-fifth Enactus country around the globe. And we are looking forward to um, an increased engagement from Thai youth, Thai business partners, um, and Thai institutions to further leverage the opportunities for uh, Thai entrepreneurial talent.
มูลนิธิรากแก้วได้ปิดฉากภารกิจสำคัญในที่ประชุม Enactus Global ที่อัสตานาประเทศคาซัคสถานที่ผ่านมาด้วยความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในฐานะที่ประเทศไทยได้รับการต้อนรับเข้าเป็นสมาชิกใหม่ลำดับที่ สามสิบห้า ของ Enactus องค์กรระดับโลกที่เชื่อมโยงพลังของนิสิตนักศึกษาในการสร้างสรรค์โครงการเพื่อเปลี่ยนแปลงสังคมให้ดีขึ้นโดยความสำเร็จครั้งใหม่ที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าคือบทบาทที่สำคัญของประเทศไทยในการเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขัน Enactus World Cup สองพันยี่สิบห้า Enactus World Cup เป็นเวทีระดับโลกที่รวมเหล่านิสิตนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยทั่วโลกที่ชนะการแข่งขันในประเทศออกมานำเสนอผลงานสร้างการเปลี่ยนแปลงที่จับต้องได้ทั้งในด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมภายใต้กรอบแนวคิดการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ เอส ดี จี ของสหประชาชาติ การแข่งขันในปี สองพันยี่สิบห้า นี้จะจัดขึ้นที่กรุงเทพมหานครร่วมกับงาน Sustainability Expo สองพันยี่สิบสี่ และ สองพันยี่สิบห้า ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ในช่วงเดือนตุลาคมปีหน้าที่ประเทศไทยจะกลายเป็นศูนย์กลางของการเปลี่ยนแปลงระดับโลกที่จะขับเคลื่อนโดยพลังของเยาวชนคนรุ่นใหม่อีกด้วยอย่างไรก็ตามเป็นเวลาเกือบ ห้าสิบ ปีที่ Enactus ได้ให้ความรู้แก่เยาวชนทั่วโลกเกี่ยวกับการใช้ความคิดสร้างสรรค์และการเป็นผู้ประกอบการเพื่อแก้ไขปัญหาเร่งด่วนที่สุดของ Enactus ได้สร้างโครงการและธุรกิจมากกว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน โครงการและสร้างประโยชน์ให้กับผู้คนหลายล้านคนและครอบคลุมทั่วโลกใน หก ทวีปสำหรับการแข่งขัน Enactus World Cup จะช่วยส่งเสริมนวัตกรรมและปลูกฝังจิตวิญญาณผู้ประกอบการระดับนานาชาติและในปีหน้าจะมีนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยของไทยที่ได้รับการประเมินระดับแพลตินัมจากมูลนิธิรากแก้วเข้าร่วมอีกด้วย